สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอัปเดตเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ แบรนด์ เจ็ดสิบสี่ Denim ตัวนี้น้ำหนักผ้า ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับ ใส่ไปแล้ว สามเดือนครึ่งนะครับ ผ้าเริ่มนิ่มแล้ว ตัวนี้ยังไม่ได้แช่ยังไม่ได้ซักนะครับ เฟดเริ่มออกแล้วนะครับสำหรับปีนี้เพื่อนๆคนไหนอยากจะไปหาประสบการณ์ในการแข่งขันแจ็คเก็ตนะครับ ก็ไปสมัครได้ที่เพจ Indigo Invitational นะครับ ปีนี้พิเศษหน่อยที่เขาสามารถเอาแบรนด์ไหนลงแข่งก็ได้นะครับ ปีที่แล้วนี่จำกัดแบรนด์นะครับ ปีนี้ไม่จำกัดเราสามารถใส่แจ็คเก็ตตัวไหนลงก็ได้นะครับ แบรนด์ไหนก็ได้ อยากจะหาประสบการณ์หรืออยากจะหาเพื่อนหรืออยากจะลองพิสูจน์ตัวเองก็ไปสมัครดูได้นะครับ สมัครฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ก็ลองดูครับแจ็คเก็ตเป็นเอ่อการเป็นการปั้นแจ็คเก็ตก็ผมว่ามันมันยากกว่ากางเกงยีนนะครับ มันยากกว่ากางเกงยีน แต่ว่ามันมันก็ท้าทายนะครับ มันน่าสนุกนะครับสำหรับคนที่อยากจะจะลองพิสูจน์ตัวเองก็ไปสมัครได้นะครับ เริ่มสมัครได้แล้วนะครับ เริ่มแข่งวันที่หนึ่งมกรานะครับ ผมว่าจะแข่งทั้งเชิ้ตทั้งแจ็คเก็ต ก็ยังหาเสื้อเชิ้ตที่จะแข่งไม่ได้เลยนะครับอ่าถ้าเกิดถึงวันนั้นหาไม่ได้ก็คงจะใส่แค่แจ็คเก็ตอย่างเดียวนะครับ เราสามารถเลือกใส่ได้ทั้งสองทั้งสองอย่างเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะลองทำดูนะครับ ท้าทายตัวเองมากขึ้นไปอีกสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ